คุณผู้ชมคะกำลังอยู่กับรายการการเมืองจ๊ะจ๋านะคะวันนี้เราจ๊ะจ๋ากับคุณพึ่งนะคะคุณศุภมาส อิศรภักดีกำลังพูดคุยค่ะว่าสมัยเด็กๆเธอเป็นคนที่เรียนเก่งแต่ว่าไม่ใช่เป็นคนที่บ้าเรียนแต่สามารถเรียนได้อย่างดีนะคะเรามาดูสิคะว่าหลังจากที่เธอมาเป็นวิศวะนะคะมาเรียนวิศวะจุฬามีผลอิทธิพลอะไรมั้งที่ทำให้เธอสนใจจะเป็นนักการเมืองนะคะอ่าพูดคุยกันต่อค่ะพึ่งค่ะอย่างที่บอก
จบม หก แล้วนะนี่เข้ามหาลัยแล้วนะ
อ่า ใช่เข้ามหาวิทยาลัยเลือกวิศวะซึ่งก็เลือกแค่สองคณะ
ใช่เลือกเลือกวิศวะจุฬากับเศรษฐศาสตร์จุฬา
อ๋อเรียนอยากเรียนจุฬาทำไมถึงอยากเรียนจุฬา
คือ เออ มัน
เป็นค่านิยมของ
มันเป็นความรู้สึกสมัยนั้นของเพื่อนเพื่อน
อ๋อ ของกลุ่มเพื่อนเห็นไหมบอกเพื่อนมีอิทธิพลอ๋อ
เพื่อนเรียนจุฬากันน่ะเราก็ไปแล้วพี่สาวก็จบนิติศาสตร์จุฬาก็เลยอยากอยากไปแล้วแถวนั้นแบบมันก็มีสยงสยามไม่เคยไปไงสมัยก่อน
เออ <laughs> จริงๆแล้วอยากช้อปปิ้งมากกว่าอ๋อบ้านอยู่สตรีวิทย์เออใช่
เพราะว่าอยู่สตรีวิทย์บางลำพู บางลำพูมีแต่บางลำพูแล้วก็อยากไปตอนนั้นไม่มาบุญครองไปอะไรอย่างเงี้ยเราเราก็ความรู้สึก
โอ้แต่ ตอนที่เราเด็กๆเนี่ยเราจะรู้สึกว่าแถวสยามอะไรเนี้ยมันมันไกลเนอะ
แล้วก็ มันมันใช่ใช่ใช่
เป็นนักเรียนไง
แล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งคือธรรมศาสตร์เนี่ยสมัยนั้นเนี่ยจริงๆก็อยากเรียนนะแต่ว่าเขาไปเรียนนู่นน่ะ
รังสิต
รังสิตไงเราเราเราใช่
เออในยุคเราเรียนรังสิตแล้ว
มันไกลไงความรู้สึกเพิ่งเพิ่งมองว่าจุฬาเนี่ย
แต่บ้านอยู่หลักสี่นะคะคุณ
มันไม่ไกลสมัยก่อนนี่มันนั่งรถเมล์ปื๊ด
อืม
ปื๊ดเดียวก็ถึงแล้วประมาณรถมันไม่ติดหู
แต่ดิฉันน่ะชอบจุฬาอยู่อย่างหนึ่งค่ะตอนเด็กๆเรียนเนี่ยอยากเห็นอุโมงค์แห่งแรกแห่งของประเทศไทย
สันตโลเหมือนสมัยนี้ อ๋ออ๋ออ๋อโอเคเข้าใจคณะวิทยาศาสตร์
<laughs> ใช่ไปถึงก็วิ่งผ่านอุโมงค์ไปวิ่งผ่านอุโมงค์มาเด็กต่างจังหวัดจะแบบเรียนแล้วอยากรู้ว่าอุโมงค์เป็นยังไง
คือ คือ เหตุผลพึ่งเนี่ยที่เรียนจุฬานี่มันจำได้ว่าตอนนั้นที่เลือกจุฬาเพราะรู้สึกว่าหนึ่งมันเท่
อืม
แล้วก็สองเนี่ยมันใกล้บ้าน
อ่า
นี่คือความรู้สึกเหตุผลมีแค่นี้เองเพราะว่านั่งดูแล้วธรรมศาสตร์
แล้วมันไม่เลือกวิศวะอย่างอื่นเผื่อไว้เลยอ่ะเขาให้เลือกตั้งหกอันดับ
ก็ ก็ลาดกระบังนี่โอ้โหสมัยก่อนนะไปยังไงนึกไม่ออกไม่รู้จักเราบอกว่าลาดกระบังนี่
โอ้
โอ้โหต้องนั่งรถนั่งเรือนั่งรถไฟอะไร
ก็คือถ้าเกิดสมมุติว่า
สมัยก่อนลาดกระบังนั่งรถไฟไปเรียนนะ
<laughs> ใช่ใช่
นั่งเรือไปต่ออย่างเงี้ย
ธรรมศาสตร์ยังนั่งรถไฟไปเลยดิฉันนั่งรถไฟไปเรียนที่รังสิต
โอ้ เออรังสิตอีกเกษตรแต่ละที่ที่แบบหูอะไรก็ไม่รู้ว่าแบบว่า
เออ แสดงว่าต้องมั่นใจมากว่าฉันต้องเข้าให้ได้
เออคือแบบคิดว่ามันมันมันได้แล้วทีนี้คณะเศรษฐศาสตร์อย่างที่คุณตาพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือนกันนะ
มันคืออะไร
ว่ามันคืออะไรแต่เขาบอกว่าคนเรียนคนเรียนเศรษฐศาสตร์โตขึ้นมาเนี่ยมันจะแบบ
เป็นนักคิด
smart อะอะไรอย่างเงี้ย
เออเป็นนักคิดอะไรเงี้ย
เราก็จะแบบเรียนเศรษฐศาสตร์
และที่สำ สำคัญคือมันเป็นวิทย์คณิตด้วย <laughs> มันมี
เอออะไรอย่างเงี้ย เลือกอะไรมากไม่ได้
ประเด็นหลายอย่าง
<laughs> คือหมอก็ไม่คือเรื่องหมอก็ไม่เอาพ่อบอกให้เรียนหมอก็แล้วก็มีการโกหกพ่อด้วยนะว่าเอ็นแล้วแต่เอ็นไม่ติดหมอ
อ๋อไม่ได้ไม่ได้เลือก
แต่คุณพ่อขาอย่าว่านะคะจริงๆคือไม่ได้เลือก
ถาม คุณพ่อคุณพ่อดูอยู่หรือเปล่าคะคุณพ่อ
คุณพ่อดูอยู่หรือเปล่าคะความลับแตกแล้ววันนี้
ค่ะแล้วทีนี้เนี่ยพอเราได้เอ็นตอนเอ็นติดวิศวะมั่นใจไหมว่าจะต้องติด
ติดทำข้อสอบวันแรกก็รู้เลยว่าติด
อ๋อแล้วคิดยังไงอะเป็นผู้หญิงไปเลือกวิศวะไม่มีใครเขาเลือกหรอกคุณ
คือใช่ใช่ใช่สมัยโบราณ
เนี่ยดิฉันไม่เคยเห็นแล้วแบบเด็กสตรีวิทย์ด้วยอะดิฉันแบบโอ้น้อยมากผู้หญิงเขาไม่อยากเรียนวิศวะมีแต่พวกทอมทอม
คือไม่ คือค่านิยมสมัยนั้นเนี่ย
อืม
อู้ engineer กำลังบูมมากขาดแคลนเป็นสาขาที่ตลาดต้องการอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าใช่
เราก็แบบเฮ้ย
แต่มันเป็นผู้ชายที่เขาจะไปเรียนไม่ใช่ผู้หญิง
อืมใช่ใช่ใช่แต่ผู้ชายเข้าไปเยอะแต่ว่าเราก็มีความรู้สึกว่าก็นั่นน่ะสิทำไมถึงมากีดกันคือเป็นคนที่แบบคิดอะไรไม่เหมือนชาวบ้านเขาตั้งแต่เด็กแล้วไง
เออ นั่นแหละเนี่ยแหละประเด็นประเด็น
เออ คือเราก็มองว่า
ที่ดิฉันอยากรู้
ทำไมจะต้องมากีดกันว่ามันเป็นคณะมันเป็นอาชีพของผู้ชายเท่านั้น
ผู้หญิงก็ทำได้
ทำไมผู้หญิงเออมันไม่มีความแตกต่างเลย
ผู้หญิงอย่างฉันก็ทำได้
แน่นอนแล้วก็เลยก็เลย เอ็นเข้าไปเรียนดูที่มันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยอยากรู้ว่ามัน
อยากลองดูซิว่าทำไม อืมผู้หญิงอย่างเราจะทำไม่ได้
ใช่แล้วมันก็เป็นเป็นคณะที่คะแนนสูงด้วยก็ก็อยากจะรู้ว่าว่าจะว่าว่าจะเอ็นติดมะ
พิสูจน์ อ่า ภูมิใจ อืมอืม
เพราะว่าเราก็เลือกอยู่สองอันดับถ้าไม่ติดหนึ่งก็ติดสองแหละมัน
อ่าถ้าอย่างนี้เนี่ยแต่อยากจะถามนิดนึงค่ะว่าแล้วทำไมถึงเลือกวิศวะตอนนี้เลือกวิศวะอะไรนะคะวิศวะเอกวิศวะเอกอุตสาหการมันเป็นยังไงคะ
อุตสาหการ อุตสาหการนี่คือคือโรงงานคือหมายถึงว่าคือวิศวะมันมันมีหลายสาขาใช่ไหมคะ
อ๋อมีโยธามีเคมีมีคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ย
อืม คือ คือเราก็มีความรู้สึกคือถ้าเกิดผู้หญิงส่วนใหญ่เขาจะเลือกเคม
อื
ี
ม
เป็นนักแลบอยู่ในห้องแลบอะไรเงี้ย
นักอ่าทดลองอ่าใช่
คอมพิวเตอร์อะไรประมาณอย่างเงี้ย
ไออุตสาหการนี่ทำอะไรคะ
อุตสาหการนี่คือแบบคุมโรงงานอะแบบฉันฉันเป็นใหญ่อะคุมโรงงานคือคือถ้าเป็นโยธาเครื่องกลพวกเนี้ยก็จะเป็นแบบก่อสร้างเหมืองแร่อะไรแบบที่เราดูหนังมหาลัยเหมืองแร่อย่างเงี้ย
<laughs> ผู้หญิงไปทำได้ไหม
คือจริงๆต้องบอกว่าเราก็ต้องยอมรับนะว่าอย่างโยธาเนี่ยการทำงานหน้าสายงานของเขาเขาต้องคุมคนงานผู้ชายคุกคีกินเหล้าซื้อใจลูกน้องอย่างเงี้ยให้เราไปอย่างนั้นอะ
อืม ก็ต้องเป็นแบบแมนแมนหน่อยต้องผู้ชายผู้หญิงไปไม่ไหว
ต้องต้องผู้ชายอ่ะต้องผู้ชายอ่ะเราเราต้องก็อย่างเหมือนกับคนที่เป็นทหารตำรวจเนี่ยมันก็ต้องผู้ชายไปรบเนี่ยมันก็ต้องรับรับรับตรงนี้แต่ว่า
ไม่ใช่งานของผู้หญิงอ่า อืมอืม อันนี้ก็คือไม่ได้
อืมมันก็ไม่เหมาะแต่ถามว่ามีคนเรียนโยธาเครื่องกลไหมมันก็มีเพราะว่าบางทีเขาเป็นลูกเจ้าของโรงงานเป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เขาเขาก็เรียนเขาดูแลกิจการแทนแทนที่บ้านส่วนใหญ่จะอย่าง
อ่า อ๋อ ต้องไปทำต้องไปทำอยู่แล้วต้องใช้ ใช้เตี่ยแทนเตี่ย
ลักษณะอย่างงานลักษณะอย่างนั้นแต่ว่าอย่างเราก็อุตสาหการก็เหมือนกับว่า
เออ
เราไม่ได้เรียนแต่คณะวิศวะอย่างเดียว
แต่ว่าอุตสาหการที่มันมองเหมือนแบบอยู่ใน
เรียนบริหารใช่ใช่
โรงงานอุตสาหกรรมนะต้องไปแบบโป๊กปัก
คือ โอ้โหเยอะมากตะไบเหล็กเชื่อมเหล็กออกเหล็กหล่อโลหะเป็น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 สามารถสามารถ
นี่คุณทำเป็นหมดทุกอย่างเลยเหรอฮะ โอ้โห อยู่บ้านนี่อยู่บ้านนี่ปั๊มน้ำรั่วอ่ะดิฉันทำเองค่ะท่านที่รักอ๋อ
เชื่อม ไม่ไม่ไม่สามีสามีสามีคือคือคือเป็นแต่ไม่ทำ <laughs> คือคือเป็นแต่ไม่ทำแต่แต่ก็รู้เพราะว่ามันก็เรียนนี่แหละเรียนกับความร้อนกับอะไรอย่างเงี้ย
เออคือแต่รู้เรื่องหมดเลย อืม
แล้วก็มีวิชาบริหารด้วยซึ่งชอบมากคือ
อ่ะมีด้วย
อย่าลืมนะคุณตาไปเป็นผู้บริหารในโรงงานเจ้าของโรงงานเนี่ยคุณต้องจัดผังองค์กรเป็นนะ
โอ
คุณต้องบริหารเวลาเป็นเหมือนพวกญี่ปุ่นใช่ไหม
้ อืมอืมอืม
ญี่ปุ่นเขาจะเดะมากเลยใช่ไหม
อันนี้เป็นความรู้ใหม่เลยนะคะ
เรื่องไอ เอส โอ เก้าพัน นี่คือ I นี่คืออุตสาหการเรียน
ใช่ อ๋อ
วิศวะอุตสาหการนี่เขาเป็นคนไปทำ ไอ เอส โอ เก้าพัน นะในโรงงานเนี่ย
มันเหมือนกับอุตสาหกรรมบวกบริหารอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วรวมรวมกันเข้าไปเนาะแต่เพิ่งได้ความรู้ใหม่แต่คิดว่า
ใช่ใช่ ใช่อย่าง ทีจีเอ็ม ของ
พอพูดถึงวิศวะแล้วเนี่ยคุณต้องไปคุมโรงงานไปดูแต่เครื่องจักรอย่างเดียวไม่ใช่แต่คุณต้องเข้าใจระบบทั้งหมด
อะไรอย่างนี้ ใช่ อันนั้นเรามีลูก ใช่อันนั้นคุณมีลูกน้องเฉพาะทางนี่ที่เขาจะไปเป็นผู้จัดการ warehouse ผู้จัดการแต่นี้คุณต้องคุณต้องมองภาพรวมเป็น
อ่า ต้องรู้จักต้นทุน
รู้จักต้องใช่ต้องลดต้นทุนได้ต้องลดเวลา
รู้ว่าเออตรงนี้เป็นขึ้นที่ไหนล่ะคะ
ลดเวลาในลายการทำงานได้เช่นลาย
อ๋อรายการผลิตอ่า
การลายการผลิตรถยนต์อย่างเงี้ย
ประหยัดเวลาปุ๊บก็จะทำให้เกิด
manufacturing process
productivity เพิ่มขึ้น
ใช่เรียนหมด productivity อะไรเรียนหมดโอ้โหไม่ธรรมดานะฮะโอ้โหพูดตรงกันใช่ใช่คณะคณะนี้
ว้าว ไม่ธรรมดานะคะเนี่ย โอ้โห เพิ่งรู้นะ เห็นบอกว่ากำลังจะมี reunion
อะไรประมาณนี้วันเสาร์นี้ reunion เราเลยนินทามากไม่ได้เดี๋ยวอาจารย์ดุเอาถ้าอาจารย์ฟังอยู่
โอ
ก็เป็นค้ณะที่ก็
ผู้หญิงเยอะไหมคะ
ก็ก็มีเลือกกว่ามากกว่าโยธามากกว่าเครื่องกลนะคะ
ไม่อะทั้งทั้งคณะเนี่ยผู้หญิงเยอะไหม
อ๋อทางคณะนี่หกร้อยคนผู้หญิงประมาณอุ้ยรุ่นเราเยอะนะรุ่นเราประมาณแปดสิบคน
เยอะแล้วเหรอคะน้อง
เยอะแล้วเยอะแล้วเยอะแล้ว
แปดสิบ
โอ้ยผู้หญิงแปดสิบคนนี่มันเป็นเหมือนกับเป็นถ้าเป็นตอนมัธยมก็ห้องเรียนสองห้องเลยนะก็ก็เยอะ
ฉันว่าดิฉันว่าคุณเข้าไปคุณเป็นดาวเลยนะคะเฉิดฉาย
เอามา ดาวซินโดรมดาวซินโดรมไม่คือเพื่อนสตรีวิทย์ก็เข้าไปหลายคน
เออ
นะคะก็เข้าไปเป็นแก๊งกันอีกแล้วก็มีเขาก็จะมีแก๊งสตรีวิทย์แก๊งเตรียมอุดม
แล้วเขาอยู่แต่ผู้หญิงผู้หญิงเลยเหรอ
หลักๆโอ้ไม่ไม่ไม่
เขามีโต๊ะมีอะไรไหมเขามีกลุ่มแบ่งเบิงอะไรเงี้ย
คุกคลุก มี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 แต่เราก็จะคลุกกับผู้ชายนี่แหละเพราะว่าก็อย่างที่ว่าแหละคือผู้ชายมันก็เยอะจริงอ่ะ
อืม
ไอ้การที่เรียนวิศวะเนี่ยมันก็หล่อหลอมให้เรามีความรู้สึกว่า คุ้นเคยแล้วก็ปรับตัวแล้วก็วางตัวแล้วก็ใช้ชีวิตกับผู้ชายได้อย่างปกติเลย
อืม อ๋อจากโรงเรียนผู้หญิงล้วนก็ทำให้เราได้รู้จักคุ้นเคยกับผู้ชายด้วยเพราะพวกผู้ชายที่มาเรียนวิศวะนี่แหมแมนจริงๆนะเขาต้องมาอะไร
อืม
แล้วสมัยเรียนล่ะมีแบบว่าเออเพื่อนมาจงมาจีบอะไรอย่างงี้ไหม
มันก็แหมเรื่องปกตินะคะเพราะว่าเขามองไปทางไหนเขาก็ใช่ไหมเห็นแต่ผู้ชายอะเออก็ก็มันก็ไม่พ้น
<laughs> เขาคนสวยใช่ไหม มีแต่ผู้ชาย <laughs> ดิฉันอยากเรียนคณะนี้จังเลยเผื่อดิฉันจะได้สามี
<laughs> ต้องต้องให้ลูกต้องให้ลูกไปเรียนแทนก็ก็ไม่พ้นก็
เออ ลูกยังไงล่ะคะยังหาสามีไม่ได้เลยคุณนี่
ไม่เป็นไรสมัยนี้ทำกิฟต์ได้
<laughs> อ่า
ก็ มีก็มีมาจีบบ้างแต่ว่าก็เพื่อนกันนะไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะตอนนั้นก็มีแฟน
มีแฟนแล้ว
ตั้งแต่มีแฟนตั้งแต่เด็กปีปีสอง
อุ้ย อ๋อ
เรียนตอนเรียนที่วิศวะจุฬาปีสองก็ได้ไปเจอกับนักเรียนในร้อยตำรวจ
ค่ะ ไปเจอกันได้ยังไงเนี่ยมันคนละโลกกันเลยนะคุณ
ปีสอง ก็สมัยก่อนเนี่ยมีร้านอาหารในบำรุงคลองชื่อร้านเชอแตม
อ๋อรู้จักรู้จัก
นั่นแหละนั่นแหละมันเป็นเหมือนกับเป็นกึ่งผับนะแต่ว่าเป็นกลางวันน่ะสมัยก่อนนะนะคะ
เป็นร้านที่ทุกคน มันฮิตมากเออ เออเออเออใช่ใช่
ก็ก็นั่นแหละก็ไปทานอาหารเขากับเพื่อนกลางวันนี่แหละก็ไปทานอาหารกับเพื่อนเซนฟรังนะคะแล้วก็เพื่อนกระเทยอะไรอย่างเงี้ย
กับเพื่อนฝูง อืม อืม
แล้วก็เขาก็มากินเหล้าเอ้ยมากินเบียร์กับเพื่อนเหมือนกันเมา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 ตั้งแต่เที่ยง
อะไรในร้อย เด็กในร้อยเนี่ยนะโอ้โห
วันเสาร์อาทิตย์ออกมาไงแต่มันมันก็มันเป็นผับกลางวันนั้นเด็กสมัยนี้เรานึกภาพไม่ออกมึงเนอะมันไม่มีนะเดี๋ยวนี้ผับกลางวัน
อ๋อ เออเออ ใช่ใช่ ไม่มี กลางวันให้ทานอะไรได้
เออนั้นมีมีดนตรีมีผับอย่างเงี้ยสมัยก่อนก็ก็เจอกันก็ตอนนั้นตอนนั้นจริงๆมีแฟนเป็นหมออยู่แล้ว
ไม่ต้องดึกเออ ปิ๊งเลยเหรอคะ อุ้ยคุณนี่เจ้าชู้นะเนี่ย
แล้วก็ ไม่ใช่คือจะบอกว่าเราโอ้ยขออภัยนะคะเพื่อนๆที่เป็นหมอคือเราเราเบื่ออะคือหมอมันแบบอืมเราเป็นคนโลดโผนโจนทะยานไงชีวิตอะ
หมอเขาจะเรียบร้อยชีวิตมีระเบียบ
หมอเขาจะแบบอืมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบ
เอ๊ะนี่โดยเฉพาะหมอฟันวันนี้คุณคุณแปรงฟันหรือยังครับ
ไม่ แต่ง <laughs> อะไรประมาณนี้ใช่ไหม <laughs> ก็
ตื่นเช้ามาคุณแปรงฟันแล้วหรือยังครับ
ใช่แล้วก็เลยมีความรู้สึกว่ามันคือเขาก็ดีแต่ว่ามันก็เบื่อเบื่อ
เออ
มีแฟนเป็นหมอก็ก็
มันไม่โลดโผนมันไม่ตื่นเต้น
เป็นเป็น เป็นพี่ที่จุฬาเหมือนกันหมอหมอ
มันไม่เร้าใจคุณพึ่ง
มันเหมือนมันไม่ขนาดนั้นแต่ว่าคือเขาก็มาจีบแต่อยู่ปีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็ก็โอเคก็คบกัน
อื ม อ่า
ประมาณนี้แต่ก็ยังไม่ถึงกับเป็นแฟนแบบพ่อแม่รู้จักอะไรไม่ขนาดนั้นก็คบกันว่าเขาก็เป็นรุ่นพี่กว่าเยอะ
แบบจริงจัง อ่า สมัยตอนเรียนมัธยมคุณมีแฟนไหมหรือว่าเอาแต่เรียน
สี่ห้าปี ตอนมาตอนมาตอนสตรีวิทย์ไม่มีแฟนเพราะว่าที่โรงเรียนเขาจะ
สตริก
โอ้โหเขาจะแบบเขาเขาเขาไม่ใส่หัวแล้วเรื่องนี้เขาเขาใส่ว่ามันเป็นเรื่องชั่วร้ายเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
เขาหล่อหลอม หล่อหลอมว่าเธอเกิดมาเพื่อเรียนหนังสือนะเธอไม่ได้เกิดมาเพื่อมีแฟน
ชั่วร้าย ก็ คือเขาคือเขาจะสอนให้เรารู้ว่าหน้าที่นักเรียนคือเรียนหนังสือเท่านั้นห้ามมีแฟน
อ่า ดีนะคะเขาปกครองเด็กดีเขาปกครองง่ายไงเด็กไม่ไปมีแฟนแล้วไม่ต้องมาเสียการเรียน
ดีแล้ว แล้ว แล้วเด็กก็ไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะมีแฟนด้วยนะสมัยนั้นนะเออมันยังไม่ถึงวัยคือโรงเรียนก็สอนมาแบบอย่างนั้นเชยๆโบราณโบราณซึ่งเราชอบมากถ้าเรามีลูก
ยังไม่ถึงวัยยังไม่ถึงวัย ตอนนี้เด็กทุกคนเป็น เอ เอฟ หมดแล้วนะคะ
อะไรซึ่งถ้าเรามีลูกเราก็จะให้ลูกไปเรียนอย่างนี้นะเรายังมีความรู้สึกว่ามันแต่ว่าโลกอย่างนี้มันต้องรับว่ามันเปลี่ยนเด็กอยู่ในห้องเนี่ย
เออ เปลี่ยนไปแล้ว ก็มีคอมพิวเตอร์
มันก็มีเน็ตอะมันเข้าไปถึงดูอะไรถึงไหนถึงไหนได้แต่เมื่อก่อนเราอยู่บ้านมันไม่มีมันก็อีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่าเขาเรียนรู้ อ่า
ก็ไม่มีแฟนแต่ว่ามาอยู่จุฬาก็มีเนี่ยมีรุ่นพี่เนี่ยที่จุฬาเนี่ยมาจีบหมอ
อืม อ่าแล้วคน
เป็นโรคจิตไม่ชอบเด็กวิศวะคือมีความรู้สึกว่าอ่ะเดี๋ยวเพื่อนฉันว่าอีกแล้วเนี่ยคือ
<laughs> เอ๊ะทำไมไม่ชอบล่ะเออ
นินทาเพื่อนอีกแล้ว คือเป็นโรคจิตมีความรู้สึกว่าพวกวิศวะนี่อีโก้สูงอ่ะไม่ชอบอะแบบ
อ่าเขา อุ้ยเขาเอ็นยากนี่คะ
กูแบบเออ
แล้วมันมันเท่มากยุคนั้นน่ะ
เด็กเรียนเก่ง
มันเป็นความเชื่อของยุคยุคของเราเลยนะคะยุคสามสี่สองห้าสามสี่เนี่ย
อะไรเออ ยุคซิตี้ <laughs> ใช่ใช่
เด็กวิศวะนี่แมนที่สุดเท่ที่สุดอะไรเงี้ย
ใช่แล้วเราก็แบบเราเป็นคนแบบหมั่นไส้อ่ะเออเราเป็นคน
บูมที่สุดเพราะว่ามันต้องการเออ
เราเป็นคนชาวบ้านชาวบ้านเราก็แบบอู๋จะแอคอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วพวกนี้จะเด็กว่าจุฬาจะค่อนข้างมีเงินนะ
เออ อ่า
มีฐานะ
ลูกอาเตียลูกอา
มันอาจจะมันอาจจะสืบเนื่องมาจากที่ว่า
อาเฮีย
บ้านที่ต้องต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าบ้านที่มีฐานะ
อืม
บ้านที่เด็กไม่ลำบากเนี่ยเด็กจะมีโอกาสทางการศึกษาสูงเด็กกลับบ้านไม่ต้องไปล้างจานไม่ต้องไปขายของ
จะเรียนเก่ง เรียนเก่งจะเรียนได้เยอะ ทำ